Morning Moon Village กับสายเปย์เล่นยังไงมาดูกัน
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูในส่วนของสายเปย์ดีกว่า สายเปย์เล่นยังไง ก็ผมแยกโซนผักให้แล้วนะครับผมด้านนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือโซนสายฟรีนะ ก็คุณก็ไปตัดไม้ทุบหินแล้วก็เอามาแลก seed ผมทำไปแล้วนะคลิปแรก แล้วก็อีก2วันนี้เดี๋ยวผมจะทำอีก2อันคือ2แปลงนี้ คือคุณต้องเอาเงินเข้า Bitkub Next ก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกคอนเทนต์หนึ่ง ในส่วนของ Bitkub Next ครับตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ Bitkub Next เอาเข้ามาก่อนนะ เอา Bitkub Next เอาเงินเข้า Bitkub Next นะครับ วิธีการเข้าผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับในคลิปเก่านะครับ ก็เอาเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ไม่พูดถึงนะ เพราะว่าผมพูดไปหมดแล้ว โอเค มาต่อมาครับ เมื่อเราเอาเงินเข้าในส่วนของ Bitkub Next แล้ว มันจะเชื่อมต่อในทันทีครับ เราจะสามารถเงินที่อยู่ใน Bitkub Next มาซื้อของในนี้ได้ วิธีการครับไปที่ช็อป ผมทำปลูกแปลงไว้แล้วนะ พอดีผมไม่ได้ทำให้ดูเนี่ยอันนี้แปลงอันนี้เป็นแปลงฟรีนะ อันนี้แปลงของครับ KUB อ่ะพูดง่ายๆแล้วก็อันนี้เป็นแปลงของ USDT อันนี้พูดง่ายๆนะ พูดง่ายๆเลยครับนี่ครับ อันนี้เป็นแปลงของ USDT นี่โอเค เรามาส่วนที่ของครับก่อน เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เรียกว่าทำให้ดูนะ เพราะว่าผมใส่เงินไปน้อยมาก ยังไม่ได้โอนตังเข้ามาเพิ่มเท่าไหร่เลย มา เราคลิกไปที่ฟาร์มนะครับ แล้วก็ทำการ stake โป๊ะ อ้าว stake ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เรายังไม่มี stem ครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้อ stem ก่อน หาได้ที่ไหน หาได้ที่ shop นี่ครับ มีนะครับ มีแลกลูมิ ลูมิก็คือเหรียญที่ทุกคนรู้จักกันก็คือทำนู่นนี่นั่น แล้วก็จะได้ลูมิมา แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญครับ ได้เป็นเหรียญอะไรต่างๆนานาของ Bitkub ได้ stem ครับที่เราอยากได้คือ stem มี 2 อันนะครับ stem อันแรกก็คือ LKKUB นะครับ ก็พูดง่ายคือ stem ของครับ แล้วก็ stem ของ USDT แยกย่อยอย่างนี้เลยนะง่ายๆเลย เอาละครับมาถึงอันที่ 1 ก่อน ผมจะซื้อ stem ก่อนนะครับผม ซึ่งผมคำนวณไว้แล้ว เพราะว่าผมมีอยู่แค่10เหรียญเอง ยังไม่ได้ใส่เพิ่มเลย ผมจะแบ่งเป็นแปลงละ3เหรียญ ก็เอามาทั้งหมด9เหรียญนะครับแบบเฮ้ยใช่ป่าวะเดี๋ยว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 เอาได้เท่าไหร่เท่านั้นแล้วกัน ผมก็ลืมเช็คว่าเมื่อกี้นี้เสียอะไรเท่าไหร่ยังไง ลืมโทษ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 น่าจะได้ไม่ถึง9มั้ง <laughs> ลืมมอง ขอโทษด้วย ทุกคนครับขอโทษนะครับ รีบเหลือเกิน ดึกแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะครับผมน่าจะเข้ามาแล้วนะครับผม เราซื้อ stem มาแล้วจะอยู่ใน inventory ตรงนี้ครับเห็นไหมเหลือ 7.6 นะ <laughs> ไม่พอเลยโอ้ใส่สัก 2.5 2.5 2.5 แล้วกัน โอเค ไอไก่ตัวนี้น่าจะเป็นบั๊กนะ ปล่อยมันวิ่งไป <laughs> โอเคครับมา เรามาผมซื้อ stem มาแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนนะ นี่ stem อะไรวะเนี่ย stem อะไรวะเนี่ย นั่นสิ อ่ะ เข้ามาก่อนแล้วกัน มาแรกเลยครับ เป็น tomato นะครับ กด stake มีทั้งหมด 7.6 นะครับ ผมจะใส่แค่ 2.5 นะครับ เพราะเอาแค่นี้พอ 2.5 กด stake ปึ๊บ ไม่ซีเรียสกับอะไรทั้งนั้น เพราะว่าใน 1 วันนะครับ เขาจะสามารถให้เราทำ transaction ได้ฟรี 200 ครั้ง 200 ครั้งนะครับสำหรับคนที่ถือกระเป๋า Bitkub Next ถ้าใครยังไม่สมัครก็ใน description นะครับ สมัครได้นะครับผม อีกนิดนึงนะครับ วิดีโอนี้เป็นการรีวิวนะครับ ไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้เล่นแต่อย่างใด ไม่ให้ได้ <laughs> ไม่ใช่เล่น ไม่ให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โอเคครับผมปลูกแปลงแรกเรียบร้อยแล้ว ผมมาปลูกแปลงที่ 2 ต่อนะครับ stake ต่อ เหลืออยู่ 2 จุด ใส่ไป 2.6 แล้วกัน อ่ะโอเค 2.6 แล้วกัน stake ไปโป๊ะ กดไป 2.6 ที่จริงก็น้อยมากครับ ไม่เห็นอะไรหรอก จะบอกว่าไม่เห็นอะไรนะเว้ยนะ ในฟาร์มผมไม่เห็นแน่นอน 100%ไม่มีทางเห็นอะไรเลย แต่เพราะปกติก็ควรจะมากกว่านี้นะครับ ถ้าคนเล่นจริงๆอ่ะเขาต้องแบบโอ้ฟาร์มละหลักพัน หลักพันอ่ะ อย่างน้อยๆก็หลักพัน ฟาร์มละหลักพันโดยประมาณ แต่อันนี้คือทำให้ดูแล้วกันทำให้ดูแล้วกันนะครับผม เรียกว่าโอกาสได้นี่น้อย <laughs> น้อยแบบ ดูดิ น้อยแบบน้อยขนาดไหนน้อย แต่อย่างที่บอกครับทำให้ดูเฉยๆ เพราะยังไม่ได้เอาตังเข้ามา อ่ะ ที่เหลืออีก 2.58 ครับสม stake เข้าไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ กด confirm ปึ๊บ เรียบร้อยปึ๊บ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  ก็พยายามเล่นในส่วนที่ อยากจะเล่นในรูปแบบแปลกๆโอเค เรียบร้อยครับผมเหมือนกันนะครับผมในส่วนของฟาร์มตัวนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้มีเหรียญเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอโทษที เนี่ยผมกด buy ได้นะ แต่ว่าผมมีแค่แบบ มีแค่ 0.1 อ่ะ 0.16 55 74 ซื้อได้ปะลองดูแล้วกันนะครับผมที่จริงมันไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับผมก็ไม่เป็นไรผมแค่ลองดูแล้วกัน กดไปปึ๊บ อย่าไปซื้อแบบผมนะ ผมแค่ลองให้ดูนะ มันคือถ้าน้อยขนาดนี้ไม่ต้องซื้อนะ เสียค่าธรรมเนียมเสียนู่นนี่นั่นซะเปล่าๆปรี้ๆไม่ต้องไปทำนะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆโปรดดู <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้สำคัญเลย เพราะว่าการทำแบบนี้โคตรไม่มีวิจารณญาณเลย ต้องใส่จำนวนเยอะพอสมควรนะครับสำหรับสาย ใช้สายเปย์สายเปย์เรียกสายเปย์ โอเคbuying buying รอแป๊บนึง หรือว่ามันน้อยเกินไปปะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าในส่วนของคับกับไอ้อะไรนะ USDT ตัวเนี้ยอันไหนน่าสนใจกว่ากัน เนี่ยครับก็ปล่อยให้มันทำงานเนี่ยมันยังนิ่งอยู่นะครับ รอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็เดี๋ยวรอตรงนี้มันจะ earning ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบหรอกโอ้ย <laughs> สงสัยจะน้อยเกินไปจนแบบโอ้โหเอาแบบกูไม่อยากให้มึงเลย ตัวเลขน้อยมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเดี๋ยวขอลองดูนะมันเงินอ่ะเข้ามาแล้วนี่หว่า เอ้า เข้ามาแล้วแล้วทำไมมันขึ้นอย่างงี้วะผมว่าบั๊ก เอาโอเคจะบอกว่าเงินเข้ามาแล้วนะครับ เงินเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ขึ้น <laughs> โอเค ในส่วนของ USDT ครับตรงนี้กด stake เหมือนกัน ผมมี 0.15 เท่ากับว่าผมทำได้ฟาร์มละ0เท่าไหร่นะ 0.05 ฟาร์มละ 0.05 นะครับผม เราจะมา stake กัน ปึ๊บ โอเค confirm ปึ๊บโอเค นี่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 มันค้างแหละ มันค้างแหละ โอเค เข้าใจได้ เข้าใจได้ ทำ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 แถมทำทำทำแถมทำทำแถมแถมทำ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 แถมทำทำแถมทำทำแถม เอ้ย นานเลย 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 หรือเป็นไปได้ว่า USDT ไม่มีคนทำฟาร์มวะ เป็นไปได้อยู่นะ อ่ะ เราทำฟาร์มตรงนี้ต่อ 0.05 0.05 จะไปทำแบบผมนะ ไม่เอา ยังไงก็ต้องบอกเลยว่าอย่าทำเด็ดขาด การกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่เลวร้ายมาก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 เลย โอ้ยละอายใจสุดๆเลย ตังค์ไม่มีครับผม เขาไม่ได้จ้างนี่หว่า <laughs> อ๋อรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอเค เรียบร้อย ที่จริงมันน้อยมากครับ แต่เดี๋ยวผมค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมไม่เอาเงินจากเกมอื่นอะไรเงี้ยก็เข้ามาค่อยๆใส่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ ไม่จำเป็นต้องใส่ในทีเดียวนะครับสำหรับแปลงเสียเงินอ่ะ ก็คือคุณค่อยๆใส่ไปก็ได้ ผมที่ทำให้เห็นหลายๆอย่างก็คือ คุณค่อยๆใส่ไปก็ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียสกับอะไร ค่อยๆใส่ไป มีก็ใส่เอามันนี้มีเท่านั้นใส่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรียกว่าเหมือนเป็นเงินฝากอะสำหรับผมผมมองว่าเหมือนเงินฝากก้อนนึง ก็ฝากไว้เรื่อยๆเรื่อยๆก็โอเค ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับ เพราะว่า มันเป็นของบริษัทอะอย่างน้อยผมก็สบายใจในการเล่นเกมนี้นะ มากกว่าเกมที่มันผ่านมาอีก อ่ะเรียบร้อยครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของฟาร์ม ฟาร์มฟรี ฟาร์มครับ ฟาร์ม USDT ก็ครบนะครับ เรียบร้อยนะครับผมปรบมือ โอเค ก็เดี๋ยวรอผลผลิตออกมาแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ